มอมบอกว่าอยู่บ้านนะชี้นิ้ว มาอยู่นี่ <laughs> มายกเก้าอี้ให้คุณนายตุ๊ก <laughs> คุณนายตุ๊กขาบวม รอดถ้ำมังกรรอดได้ เออแต่ละคน
แม่ครูเกดรู้ไหมหนูอยู่ละหนูอยู่รอเขาตรงถ้ำที่ไปนานน่ะถ้ำสุดท้ายจะไปกันนานน่ะนะ
อ่าอ่า
กลัวชิบหายเลยไอเด็กหนุ่มไม่เท่าไหร่
แวะเวียนมาได้นะครับหน้าเวทีนะครับ เราจะมีคอนเสิร์ตของน้องไรอันนะครับไรอันนะครับ ตอนนี้พ่อแม่แม่ยกพ่อยกนั่งรออยู่หน้าเวทีแล้วนะครับ ท่านที่เพิ่งเดินมาก็แวะเวียนมาได้นะครับ พวงมาลัยก็เยอะแยะแล้วนะครับ ยี่สิบ หรือว่าจะนั่งชิงช้าสวรรค์ดูคอนเสิร์ตน้องเขาก็ได้นะครับ นั่งชิงช้าสวรรค์ก็ได้นะครับ มานั่งได้เลยนะครับของเล่นนะครับสไลเดอร์รถไฟนะครับครับพาลูกพาหลานมากันได้เลยนะครับ ด้านหลังก็มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับเฟอร์นิเจอร์อยู่ด้านหลังนะครับ หน้าโรงเรียนดอกบัวนะครับ ข้างเฟอร์นิเจอร์ก็มีร้านขนมถังแตกอยู่ด้วยนะครับ ร้านขนมอากาศร้อนๆนะครับเดินไปกินโคกุนกันได้นะครับ ร้านบังล็อกนะครับรังล็อก ร้านโคกุนนะครับ ไปกันเลยนะครับตอนนี้ อย่าโอกาสขึ้นแล้วนะครับ
ยี่สิบบาท น่ารักดีน่ารัก ลุงหนกตั้ม พวงกุญแจนะคะยี่สิบบาท วันนี้แม่ไปลอดท้องมังกรมาที่ถ้ำเลเขากรอบ ช่วงที่เอาตัวนอนลงไปอ่ะจมูกแม่โด่งมากเลย ไปชน
โดนมังกร
โดน
โดนเล็บ
โดนท้องมังกร โดนกระดูกสันหลังมังกร แล้วแมวเป็นไง เข้ามาทำไมวันนี้
มาทำไม ทำไมวะไม่รู้จะมาทำไม
แล้วแมวเข้าไปพอออกมาแล้วแมวบอกไม่เข้าเสียดาย
ออกมาเสร็จแล้วโอ้โหไม่ไม่ได้เข้าไปเสียใจ
เสียใจแย่เลย
สวย
สวยเนาะสวย
สวยจริงๆ
สวยจริงเลยถ้ำเลเขากรอบแม่สุบบอกว่า ไม่เสีย อะไรนะ
ไม่เสียชาติเกิดเลยอ่ะเออพูดง่ายๆอย่างเงี้ยโอ้โหสวยมาก
ไม่เสียชาติเกิดได้มาเนาะ โอ้เนาะเนาะโอ้โหสวยสวยมากถ้ำเลเขากรอบ
ไปเที่ยวข้ามที่ไหนยังไม่จะพบแบบนี้เลย
เนาะ
สวยจริงอเวนเจอร์อีกต่างหากไปเข้าช่องท้องมังกรช่องเท่านี้
เรือก็เท่านี้
เรือเท่านี้ลอดเข้าไปได้ยังไง
ดันแทบแย่เลย
ใช
กลั่วเรือไม่พ้นร่อง
โอ้ใช่
แล้วแล้วตัวเราติดเพดานด้วยเนาะ
ใช่
อืม
แว่นต้องถอดอ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกระดูกมังกร
อืมติดเพดาน
จะ
นี่ดูหน้าน้ำชาซะก่อนเป็นไง
รูดแว่นไป
ดีค่ะ
ดีค่ะจมูกได้ข่าวว่าจมูกหาย
เขาให้เอาโทรศัพท์ไง ทีแรกน้ำชาก็ถ่ายใช่ไหม
อ่าน้ำชาโทรศัพท์ถ่าย
ถ่าย เสร็จแล้วพอหินมันมาน้ำชาก็ต้องเอาโทรศัพท์ไว้ที่อกแล้วมันก็ถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเห็น
โอ้ดีนะไม่หล่น
โอ้ใช่
ดีไม่หล่นลงน้ำ
เออเขาให้เอาเอาเอาโทรศัพท์ลงทีแรกถ่ายอย่างเงี้ย
ถ้าคล้องทีหลังต้องคล้องคอใส่เชือกเนาะ
ใช่ต้องวางนี้
หน้าถูกนะถ้าความหน้าผิดก็จะถ่ายตัวเองไปหมดเลย
เออกลับกล้องเป็น ถ้า ถ้ากลับกล้องไม่เป็นน่าจะเหมือนอ่าคลิปครูเกตที่พิจิตร
มาไม่ผิดหวังเลย
จะเล่าให้ฟังคลิปครูเกตที่พิจิตรน่ะ มันเป็นกล้องโกโปร น้าแมวน่ะเขาบอกว่าเสียดายที่เขาขึ้นเต้นบนเก้าอี้ไม่มีคนถ่าย น้าแมวใส่หมวกด้วยถุงพลาสติก ฝนตก แล้วก็ไม่มีใครถ่ายแต่ครูเกตน่ะ ใช้ให้ครู ชื่อมุ้ยอ่ะถือกล้องแทนแกก็ถือกลับหน้ากลับหลังไม่ถ่ายแล้วอันเลยถ่ายแต่น้าแมว <laughs> เห็นน้าแมวเต็มจอ
ไม่ได้ตั้งใจเลยใช่ไหม
เออ
คิดว่าจะถ่ายอย่างนี้
อันนี้ครูเกตเห็นคลิปมาครูเกตไม่กล้าปล่อยเพราะว่าน้าแมวเคยพูดว่าไม่ให้ถ่ายเขาเขากลัวทางบ้านรู้ แล้วน้าแมวก็มาบ่นทีหลังว่า ไม่มีใครถ่ายน้าแมวเลยน้าแมวเต้นบนเก้าอี้ครูเกตบอกมีแต่ไม่กล้าลงเพราะว่าน้าแมวช่วงนั้นเขาสงวนตัว เขากลัวคนรู้เขาตามเด็ก อ่าพอคลิปออกมาแค่นั้นแหละลงไปเลยชอบใจเต้นอยู่บนเก้าอี้ เต้นอยู่บนเก้าอี้ฝนตก ใส่ถุงพลาสติกบนหัว อืมวันนั้นน่าขำมาก